ให้นะฮะก็คือร้านเพื่อนซื้อขายสองนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้นะฮะใต้คลิปเนาะ ที่เซียร์รังสิตนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่ได้เลยนะฮะโซนข้างหน้าเนาะ
ครับผม
จะอยู่โซนหน้าห้างนะฮะชั้นสี่ติดกับแอมเวย์นะครับนี่ฮะอันนี้คือเบอร์โทร ก็โทรมาสอบถามก่อนได้
ได้ครับ
นะครับ เนี่ยขอบคุณมากครับ
ครับผม
อันนี้พี่พี่อะไรครับ
ผมชื่อเต็นท์ครับ
พี่เต็นท์
ครับ
อ่าเต็นท์ที่กลางตอนหน้าหนาว
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยตอนหน้าหนาวได้ไปเที่ยวนะฮะ
ครับ
ก็พาพี่เต็นท์ไปกางเต็นท์ด้วยเลยนะฮะ
ครับ
นี่นะครับเอาเอาเอากีตาร์ไปเล่นหน้าเต็นท์เนาะ
ครับ
โอ้โหแบบฟินเลยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่นะฮะ หนังสือก็มีนะฮะหนังสือเพลงก็มี หนังสือวิธีสอนนะฮะเนี่ย นะครับ หน้าร้านนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพง active นะฮะข้างหน้า นี่นะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะมีลำโพง ลำโพงแบบว่าลำโพงลำโพงอเนกประสงค์นะฮะแล้วก็มีเป็นชุดแป๊บ ไปแล้วครับ <laughs> แหมจะมีรถเฉี่ยวมาเป็นระยะระยะเลยนะฮะ ดีนะฮะไม่ใช่อยู่ริมถนนนะฮะไม่ใช่รถยนต์ นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะฮะ นี่นะฮะ
อ่าแนะนำ power amp ตัวนี้เลย
เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องเสียงมืออาชีพเลย
ใช่ครับเอาไว้ออกงาน
ที่
stage
ออกงานบนเวที stage เล่นดนตรีเล่นสดร้องหรือว่าจะร้องร้องกับเพลง
ใช่ครับ
ได้หมดเลย
ได้ครับ
นะฮะ เป็นอันนี้คือเขาเรียกว่าชุดควบคุมเนาะ
ครับผม
ไอ้ก็จะมีลำโพงด้วยนะฮะลำโพงลำโพงก็ซื้อได้มีชุดแล้วซื้อลำโพงได้ถ้าไม่มีลำโพงอยู่แล้วมามามา
อ่า
up ได้
อัพได้ครับจะเคลมแล้วนั้นก็ได้
มา up ตรงนี้อันนี้จะเป็นพวกมือสอง
เป็นมือสองกับของใหม่ครับบางตัวของใหม่บางตัวมือสอง
ของใหม่ ฮะแต่ว่าถ้ามือสองก็ราคาจะถูกหน่อย
ครับ
จะจะถูกกว่าของ
ก็มือสองต้องต้องดูตรงที่ว่ามือสองบางอย่างเนี่ยมันเป็นของอเมริกาของนอกที่ไม่ไม่มีผลิตแล้วซึ่งหายาก
ฮะ ฮะ
อ่าราคาอาจจะตายตัวบ้างอาจจะ drop ลงมาตามสเปครุ่น
ฮะแล้วแล้วแต่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็มีเยอะเลยนะฮะอันนี้ก็หลายตัวนะ
อ่าอันนี้เอาไว้ซาวกอง ดี โฟร์ ดี เอ็ม Pro ดี
ฮะแล้ว
เอ็ม ไฟว์ เอาไว้เล่นกับอ่างานแห่หรือว่างานคาราโอเกะงานสดครับเป็นซาวกองต่างหากครับออกสี่ลาย
โอ้อันนี้ ฮะ อืม นะฮะ นี่นะฮะจะเห็นว่า
ออกหกแปดลายทำได้หมดเลยนี่ใช้ canvas ใช้คู่กัน
ถึง ถึงความเป็นมืออาชีพนะฮะเห็นได้ว่าผมจะไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่า
<laughs> ผมเล่นดนตรีนะฮะสอนลูกเล่นดนตรีแต่ผมโหผมไม่ได้ไปควบคุมขนาดนี้นะฮะ
<laughs> ครับผม
ผมอยู่บน stage นะฮะ
ครับ
อยู่หน้า stage แต่ว่า
ใช้ได้ครับ
backstage เนี่ยต้องมาที่นี่นะฮะ
ครับอย่าออกแปดลายคาราโอเกะตัวล่างเลยครับ
เนี่ยนะฮะ โอ้ยนี่
อ่าเข้า rack ได้เลย สอง ยู อ่า
มาปรึกษาได้เลยผมว่า
ศึกษาได้เลยครับ
ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
นี่นะฮะ แล้วก็มี mix ที่แบรนด์ดังๆเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า มี Soundcraft ตัวนี้ครับเพิ่งมาใหม่ Soundcraft
ฮะ
อ่าอยู่ราคาหมื่นกลางๆของใหม่เกือบสามหมื่นนะพี่ตัวนี้
โอ้โหนี่ อ๋อ อันนี้คือมือสอง
มือสองสภาพสวยครับอันนี้ก็ยามาฮ่าสภาพสวย
อืม อ๋อนี่ยามาฮ่าเหรอเนี่ย
มือสอง ใช่ครับ
โอ้ มีแฟนเขาถามหายามาฮ่าเยอะเหมือนกันนะฮะ
นี่ครับอยู่ราคาหมื่นกลางๆตัวนี้อินโดนีเซียครับ
ก็ อันนี้ made made ที่ไหนฮะ อินโดนีเซียเนาะ
ครับ
คือเขาย้ายมาอินโดนีเซียนานมากแล้ว ยามาฮ่าเนาะ
ตอนนี้ถ้าเป็นปัจจุบันจะเป็นตระกูล เอ็กซ์ ยู ซึ่งจะย้ายมาโรงงานผลิตจีนแล้ว
จีนแล้ว
แต่ตอนนี้ยังเป็นอินโดอยู่
แต่อินโดนี่รุ่นรุ่นนู้นเลย รุ่นยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว
ใช่ครับ แต่ซาวเสียงเนี่ยตัวนี้อินโดต้องยอมรับเลย
เสียงดีมาก
เสียงดีมากครับตัวนี้
เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ประมาณ
ตัวนี้อยู่ประมาณหมื่นหมื่นกลางๆครับ
โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย
อ่า ของมือสองนะครับของใหม่ก็ตีไปสักสามหมื่น
นะฮะ ใครใครที่ชอบยามาฮ่านี้มาได้เลยนะฮะ
ครับ
ก็มีอยู่นะฮะ เนี่ยจะเห็นได้ว่า มีเยอะนะฮะ มีตุ่มเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะฮะ ก็มาปรึกษาได้นะฮะ คือ ถ้าเป็นแบบนักดนตรีที่หรือว่าคนที่ควบคุม stage นะฮะ ชมได้เลยนะฮะ หรือใครที่ on front เนี่ยไปเอาหาเครื่องดนตรีหน้า front ได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้วยนะฮะ อันนี้คือพาชมเครื่องเสียงก่อน อันนี้คือ backstage
ครับผม
พูดง่ายๆเครื่องเสียงพวกเนี้ยคือพูดง่ายๆคือ backstage
ครับเป็นตัวควบคุมทั้งหมด
เนาะ เป็นตัวควบคุมเนาะ
รวมโดยรวมครับ
นี่นะ เดี๋ยวลองพาไปดูที่ front หน้า front นะฮะ หน้า front เดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้นะฮะ
ครับ
วันนี้พาชม ทางร้านเลยนะฮะ นี่นี่
ครับ
อันนี้ก็คือ
ตัวนี้ก็มีพวก amp กีตาร์ amp เบส amp คีย์บอร์ดมือสองและของใหม่แล้วก็กองชุดเอาไว้ออก stage ได้
โอ้โห นี่นะฮะ
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็เป็นมือมือสอง
เป็นมือสองและของใหม่แต่กองชุดกองชุดส่วนมากจะเป็นครับของใหม่หมด
ของมือสองและของใหม่ ฮะ
ครับ
อ่ายี่ห้อล็อกกี้ล็อกกี้นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า
อ่าล็อกกี้นี่ไต้หวันนานนานมากนะพี่แบรนด์นี้ยังตำนานอยู่ครับ
ดีหรือเปล่า ฮะ เหรอฮะโอ้โห
เนี่ยมี Overdrive มี G-Force
อ่าก็เป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับผมแต่ตัวที่ขายดีเนี่ยผมจะมีพวก Phoenix ครับตัวนี้แนะนำ ครับราคาพอๆกันแต่ว่าได้ accessory ได้ขาใหญ่นะครับ
โอ้โหกองชุด
ขาแฉใหญ่ hi-hat ขาแฉใหญ่ครับ
อืม นี่นะฮะ แล้วก็นี่
ซื้อไปแล้วคุ้มเลย
นี่นะฮะ พวกอะไรนะ ตู้นะฮะ
ตู้ amp ก็มีตั้งแต่เล่นในห้องซ้อมเล่นในบ้านสิบ
เลนนี่โอ้โห
สิบห้าวัตต์ห้าสิบวัตต์ร้อยวัตต์ออกงาน stage ได้เลย
หรือออกงาน stage ได้เลย Fender อะไรนี้มีหมดเลยนะฮะ ยี่ห้อ
ครับอ่า
เนี่ย Line Six นะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นตู้ amp ผมเริ่มรู้แล้วนะฮะ เพราะว่าผมเป็นมือกีตาร์
<laughs> ครับ
ก็ต้องรู้เป็นพอสมควรนะฮะ แต่ผมไม่ใช่มือกลองนะ
ครับ
มือกลองต้องต้องให้คนพี่อธิบาย
ครับ
เนาะ แล้วก็มือผมก็ไม่ใช่มือคีย์บอร์ด
ครับผม
แต่ผมรู้จัก Roland แค่นั้น Roland ยามาฮ่าอะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับ ครับอันนี้ก็มีมีทั้งคีย์บอร์ด
นี่ฮะคีย์บอร์ด ของใหม่มือสอง
ของใหม่และมือสองมีคีย์บอร์ดเอาไว้เล่นซ้อมหัดเล่นออก stage ออกงานเป็นเปียโนเป็น
มีหมด อืม โอ้โห
portable
อืม
หรือว่าเป็นโนเอาไว้ตั้งโต๊ะเป็นห้องห้องรับแขกในห้อง
นี่นะฮะ อืม นี่นะฮะ
อ่าหรือว่าเอาไปเล่นก็ได้ครับ
ก็คือถ้ามือสองก็จะสภาพดี ราคาก็จะจะประหยัดหน่อย ว่างั้นเถอะ
อ่าแล้วก็ทางร้านก็มีประกันให้ส่วนหนึ่ง
มีประกันด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็รับดูแลให้ด้วย
ครับดูแลให้ครับ
นะฮะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของแอมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกีตาร์นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะ มือกีตาร์ เดี๋ยวชมต่อไปนะ มือกีตาร์ชมต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้ดูกีตาร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชม อันนี้คือ on stage เนาะก็คือเป็นส่วนฝั่งนี้จะเป็นคล้ายๆกับ
ครับ
front stage เนาะ ก็คือ
ครับ
นักดนตรีอะเนาะ
ครับ
ก็จะมีอุปกรณ์ดนตรีก็มีหูสายสะพายเพียบเลย
อ่าให้เลือกครับ
นะฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่อุปกรณ์ดนตรีนี่นะฮะ
อ่า ครับมีทามารีนครับมีเขย่าไข่
มีหมด มีครบ
อ่า
นี่มีครบเลย นี่ป๊อกป๊อกป๊อกนะฮะ
<laughs>
รับบัตรเครดิตทุกชิ้นเลยนะฮะ
วีซ่ากับมาสเตอร์
วีซ่ามาสเตอร์ก็แทบจะหมดแล้วล่ะ
ครับผม
เพราะใน สมัยนี้บัตรเครดิตก็ส่วนใหญ่ก็วีซ่ากับมาสเตอร์นะฮะ
ครับผม
แบงก์ต่างๆนะฮะ ก็ก็จะมีวีซ่ามาสเตอร์ เดี๋ยวลองลองไปดูทางนี้นะ เอฟเฟกต์ เออใช่ มีคนเขาดูคลิปเก่าๆนะฮะที่ผมเคยทำไปแล้วเนาะ
ครับ
เขามาถามหาพวกเอฟเฟกต์มือสอง
นี่ครับเอฟเฟกต์มือสองซะส่วนใหญ่เลย
นะฮะ นี่ไอตัวนี้ multi เลย
ใช่ครับ multi
ก็ส่วนใหญ่เป็นมือสอง
ครับแต่ว่ามือสองส่วนมากจะมาจากญี่ปุ่น
แต่สภาพดี ฮะ
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ เอฟเฟกต์เนี่ย พูดตรงๆเลยนะ ไม่ค่อยพัง
ครับ
ส่วนใหญ่นักดนตรีจะเบื่อ
ครับ
เปลี่ยนเสียง
ครับ
หรือว่าหรือว่าตอนตอนฝีมือระดับนี้ก็เล่นอีกแบบนึง แต่ตอนตัวเองเก่งแล้วจะขยับไปเล่นอีกแบบนึง
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะขาย ไม่ค่อยเสีย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ เอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีเสีย
ใช่ครับ อ่า
เนี่ยอันนี้จะเป็น multi มือสอง
multi มือสองครับเป็นของญี่ปุ่น
อืม
คือรุ่นเก่าเนี่ยมันข้างในแผงวงจรมันสามารถค่อนข้างซ่อมได้ง่ายอยู่นะครับซึ่งมันผิดกับปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยส่วนมากเป็นระบบชิป
เยอะ ฮะ ฮะ
นะครับเวลามีปัญหาเสียหายมาต้องส่งบริษัทอย่างเดียวให้เขาเปลี่ยนแผงวงจรใหม่
อืม อือหือ
แต่ของผมจะทนหน่อยครับเป็นแผงวงจรญี่ปุ่นครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือมาลองได้เลย
ลองได้เลยครับ
multi effect
ครับ
ราคาเนี่ย มือสองอ่ะแน่นอนนะถูกกว่าของใหม่เป็นครึ่งแน่นอน
ครับ สองพันกว่าบาท
สมมุติของใหม่ สี่พันอ่ะบอสบอส
อ่า
บอสเอฟเฟกต์ก้อนเนี่ย อย่างสองของใหม่ สี่พัน สี่พันห้า
อ่า ครับ
ที่นี่ก็ประมาณสัก
สักสองพันไม่เกินสามพันแล้วแต่ตามสภาพ
สองพันอ่าครึ่งหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมก็จะประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะฮะ เนี่ย อย่างเช่นพวก overdrive อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะเห็นว่า
แล้วแต่ตามสภาพ
บอสนี่ผมก็ใช้นะที่บ้านผมก็ใช้
อ่า
ผมไปซื้อที่ของใหม่เนี่ย ที่ร้านตัวแทนนะฮะ แถวแถวปิ่นเกล้าเนี่ย โอ้โห ตัวหนึ่งสี่ห้าพันเลยนะเนี่ย
ครับ
ไอ้พวกก้อนๆเนี่ย เอฟเฟกต์ก้อน แล้วก็มาต่อต่อกัน
ใช่ครับ
นะฮะ เอามาต่อกันสี่ก้อน ได้เอฟเฟกต์ multi อันหนึ่ง
ครับ
พักหลังเลยมาเล่น multi ละ
ใช่ครับ
<laughs> ประหยัดดี
แต่ถ้าลูกค้าบางท่าน
นะฮะ
งบประมาณไม่สูงมาก
อ่า
สมมติมีงบประมาณไม่เกินห้าพันเนี่ยผมส่วนมากจะแนะนำเป็น
อ่า
multi
multi นะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบเงินก้อนห้าพันซื้อพวกก้อนเนี่ยมันก็ได้แค่มันสามเสียงสองสามเสียง
อ่าซื้อก้อน ใช่
อ่า
นะฮะ แต่ว่าถ้านักดนตรีรุ่นเก่าๆเนาะเขาชอบก้อน
อ่าใช่ครับใช่ถ้าเป็นพวกวินเทจใช่ครับปรับง่ายด้วย
นะมันได้ feel นะฮะ ได้ feel
อ่า
เป็นก้อน
ครับ
ก็มีให้เลือกเนาะ จะคนจะชอบแบบไหนนี่มีวาล์วด้วย ครบเลยนะฮะ
อ่า
วาล์ว
ครับมีวาล์วมี volume ครับ
วาล์วก็พวกนี้ก็มือส่วนใหญ่จะเป็นมือสองซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
ใครที่ชมคลิปแล้วบอกว่าให้พาไปดูร้านเอฟเฟกต์มือสองฮะจะเห็นว่าผมว่าที่นี่มีเยอะสุดเลย ถ้าพูดถึงเอฟเฟกต์มือสองเนาะ
ครับ
นี่นะฮะเต็มตู้เลยนะฮะ มีของหลายยี่ห้อเลยเนาะ Ibanez ก็มีนะฮะเนี่ยที่เห็น
อ่าอันนั้นเป็นเอฟเฟกต์เบสอ่าไอตัวนี้
อ๋อเอฟเฟกต์เบสนะฮะ
ตัวนี้ตัวนี่เลยตัวฮิตเลยครับ
ฮะ
เป็น tube
อืม
เบส Tube Screamer ตัวฮิตเลยครับตัวนี้
โอ้เบสยังต้องมีเอฟเฟกต์เลยนะฮะเดี๋ยวนี้
มีฮะ
มือเบสนะฮะ
ครับ
นึกว่าจะมีเฉพาะกีตาร์เนาะ
ครับเอฟเฟกต์เบสก็มีครับ
นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวมาทางนี้เนี่ยมีผมเห็นกีตาร์เรียงเป็นตับเลย
ครับ
นี่เครื่องเป่าก็มีนะฮะไม่ใช่มีอย่างเงี้ยเครื่องเป่า
เครื่องเป่าก็มีพวก Tambourine พวกแซกพวกคลาริเนต
โอ้นี่ตู้นี้ก็ยังมีนะฮะอันนี้พวก multi เนาะ
มีอยู่ฮะ ครับ
โอ้แทบแทบได้ว่ามีให้เลือกเยอะเลยเนาะ
ครับผม
คือถ้าดูใน ในคลิปแบบเห็นนักดนตรีเขาเหยียบเหยียบกันเนี่ยเรามาถามที่นี่เลยว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะ
ครับผมนี่มีตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับตัวนี้
โอ้นี่ Boss จี ที แปด นะฮะ
ครับผม
ที่บ้านผมใช้อ่า เอ็ม อี แปดสิบ อยู่
อืมครับ
นะฮะ อันนี้ตัวใหญ่กว่ามั้งเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็น
ใหญ่กว่าเลยไหม
จี ที เป็นรุ่น จี ที แปด ซึ่งถ้าเป็นอ่า เอ็ม อี แปด อาจจะเป็น เอ็ม อี แปดสิบ จะเป็นรุ่นใหม่แล้ว
เออแต่ตัวนี้ใหญ่เนาะ
อ่า ตัวนี้ใหญ่ครับเป็นรุ่นค่อนข้างใหญ่อยู่
โอ้ของผมเนี่ยแค่นี้เองอะ่ะ
ครับ
โอ้ใหญ่มากนะอันนี้
แต่ปัจจุบันตระกูล จี ที ไปถึงพันแล้วพี่
ไปถึงพันแล้ว
ใช่ จี ที พันแล้วครับ
โอ้แต่ว่าอันนี้มันเป็นเอกลักษณ์เลยนะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เป็นรุ่นเก่าแต่ว่าเสียงดีนะครับพี่
อันนี้เท่าไหร่อะเนี่ย
ตัวนี้อยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท
โอ้แปดพันกว่าบาทโอเคเลยนะ
อ่า แต่ลูกค้าสนใจจริงๆก็เดี๋ยวราคาลดให้ได้อีก
ก็ อืม เอ็มอี
อ่า
ของผม เอ็ม อี แปดสิบ ตัวเล็กเนี่ยผมก็ซื้อเป็นหมื่นแล้วนะ
ครับ
หมื่นกว่าบาทแล้วนะ
ครับ
โอเคเลยนะฮะ ก็มาลองเสียงได้เลย
เสียได้เลย
แล้วก็รับประกันด้วย
รับประกันให้ด้วยครับ
นะฮะมาลองเสียงแตกได้เลยนักดนตรีนะฮะเอาใช่เมื่อกี้ลืมไปข้ามมาตรงนี้เพลินเลยนะฮะมาดู Boss
ครับ
อันนี้เป็นกีตาร์นะฮะกีตาร์กับเบสเนาะ
กีตาร์ก็จะมี มือสองและของใหม่นะครับ
ฮะ
จะมีแบรนด์หลักๆเลยถ้าเป็นกีตาร์ถ้าเป็นพวก อี บี โฟร์ มี Squier มี
อืม
Fender นะครับ มี Ibanez Yamaha ประมาณนี้นะครับมือสอง
โอ้โหนี่นะฮะ Gibson มีไหม
Gibson ตัวนี้
มีนั่นไงเห็นอยู่ใช่ไหม
ผมมีฮะแต่ว่า Gibson ตัวนี้จะเป็นล็อตของพวก China มาประกอบครับที่ China แล้วอ่าส่วนมากคนซื้อไปเนี่ยเอาไว้โมหรือไปเล่น
ฮะ อืม
อ่าอยากโชว์โลโก้สวยๆ
ฮะ
เล่นได้ครับ
โอ้โหนี่นะฮะ
อ่า
เยอะหลายยี่ห้อเลยนะฮะโอ้โหนี่ข้างบนนี่
ครับ Schecter ก็มีนะครับนี่
Schecter ก็มีนะฮะ
นี่ Fender เม็กซิโกก็มีครับ
Fender
Washburn ก็มีเนี่ย Squier รุ่นโชว์มือสองก็มี
อันนี้อันนี้ก็คือมือสอง
ใช่ครับ
มือมือหนึ่งก็มี
มือหนึ่งมือหนึ่งมีบางรุ่นครับ
ฮะแต่ว่ามือสองเยอะกว่า
มือสองเยอะกว่า
เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่แพงเลยนะฮะถ้าเกิด ผมเห็นกีตาร์แล้วผมปากสั่นเลยนะฮะ อยากได้ฮะไม่ใช่อะไรผมเป็นเห็นกีตาร์สวยๆที่ไหนไม่ได้เลยนะฮะ
<laughs> ครับ
เนี่ยโอ้โหเนี่ย Gibson นะฮะ
ครับ
แล้วก็เนี่ย Schecter นี่โอเคเลยนะ
Schecter โอเคครับ
Schecter สวยนะตัวนี้จะเห็น
ครับ
Schecter นี้เท่าไหร่หมื่นห้านะฮะ
อยู่ประมาณหมื่นห้าของใหม่ก็อยู่ประมาณสักสองหมื่นกว่าสองหมื่นสองแต่สภาพกริปนะครับตัวนี้
โอ้ ศูนย์อยู่ที่นู่นนะฮะจุฬานู่นนะ
ครับ
อยู่ที่อะไรนะจุฬาสแควร์นู่น
ครับ
อันนั้นเป็นของใหม่นะ
ครับ
Schecter อันนี้ Washburn ก็มี
ครับ
โอ้โหยี่ห้อดังๆนะนั่นแหละ
อ่า
ก็คือยี่ห้อที่ได้มาตรฐานเนาะนักดนตรีเล่นทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ยามาฮ่านะฮะใครสนใจมาชมได้เลย ก็คือจริงๆ เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดซื้อพวกเนี้ยราคาเหมือนกับซื้อจีนของใหม่อะเนาะ
อ่าใช่ครับใช่
มามามีคนเขาบอกว่าถ้าเล่นกีตาร์ต้องเล่นแบบ ยี่ห้อมาตรฐาน ถึงจะมือสองก็โอเคกว่านะ
ใช่ครับ
เพราะว่าด้วยเฟด
อ่าเพราะว่าด้วยระบบพวกไม้พวกเฟดพวกแผงวงจรข้างในค่อนข้างโอเคหน่อย
ระบบไม้ เนาะ ใช่ใช่ ของมือสองไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ แต่ว่าเพราะว่ายี่ห้อเนี่ยดูดิ
อ่า
อันนี้ไมเคิลแองเจโลเล่นด้วยด้วยมันเนี่ย
ครับ ตัวนี้ Schecter
เนาะ
อ่าครับ
นี่นะฮะ Ibanez ก็มี
ครับ
ก็เป็นยี่ห้อที่นักดนตรีเขานิยมกันนะฮะ Fender เพราะถ้าถ้าซื้อของใหม่ก็บางทีเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
ครับ
อย่างพวกเนี้ยของใหม่แพงๆนั่นเลยนะ
ไอ้นี่ Epiphone Macraft ที่ China นะเป็นเป็นบริษัทแท้ๆนะครับ
Les Paul ด้วยนะฮะ
แต่ว่าประกอบ China นะตัวนี้เก้าพันห้า
ฮะ
รุ่นสตูดิโอของใหม่ก็ค่อนข้างราคาแรงอยู่
ฮะ
ครับไม่เกินหมื่นห้า
อืมเนี่ย Schecter นะไอไอ
เอ Squier
ไอ Squier เป็นแบรนด์ลูกของอะไรนะ
Fender
Fender นะฮะ
ครับตัวนี้ผลิตที่อินโดนีเซียเอ้ยตัวนี้ผลิตที่ใช่ไหมใช่ครับ
ก็เหมือน Epiphone เนาะ เป็นแบรนด์ลูกของ Gibson
อ่า ครับอันนี้วินเทจมามือสอง
อืมนี่นะฮะทรง เอส จี ฮะเขาควาย
ครับ
โอ้มาชมกันได้นะฮะ มาลองเสียงกันได้เลย เนี่ยมีมีหลายรุ่นหลายหลายให้เลือกเนาะ
ครับ
เยอะมากนะฮะ เนี่ยครับ ฝั่งนี้จะเป็น on stage นะฮะ ก็คือนักดนตรีนะฮะ
ครับ
คีย์บงคีย์บอร์ดเนี่ยซื้อให้ลูกได้เลยนะฮะ ใครกำลังเรียนอยู่
ตัวนี้มีตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเนี่ยตัวนี้เป็น
อ๋อมีเข้ามาใหม่
Roland Juno ดี ไอ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ สามารถลงเสียงได้แต่งเสียงได้นะครับ ของใหม่จริงๆแล้วอยู่ประมาณ
อืม
สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้ลดเหลือ
ฮะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสนใจจริง
หนึ่งเจ็ดห้า
เดี๋ยวผมลดให้อีก
โอ้โห
ครับ
นี่นะฮะ Roland นะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายยี่ห้อให้ดู
สภาพสวยเลย
Roland นี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ถ้าคีย์คีย์บอร์ดเนี่ยเขาเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
Roland
ครับผม
ที่ผมรู้เพราะอะไร เพราะว่าผมดูคอนเสิร์ตบ่อย ตอนเขาซูมไปที่มือคีย์บอร์ดผมเห็นมาเลยนะ Roland ไม่ก็ Kong
สุดฮิตเลย
อันเนี้ยยี่ห้ออะไรนะ Korg หรืออะไรเงี้ยผมอ่านไม่ออก Kong
อ่า Korg ครับ
Korg นะ
Korg ก็เป็นแบรนด์เหมือนกัน มี Roland มี
ใช่
Korg
แต่ผมเห็น Roland เยอะนะ
ยามาฮ่า ครับ
Roland นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุ้นๆนะฮะถ้าเกิดใครดูคอนเสิร์ตแล้วก็เขา pan ไปที่มือคีย์บอร์ดจะเห็นเนี่ยตัวหนังสือตัวเนี้ยนะฮะ เยอะเลยนะฮะ วงดังๆต่างประเทศเล่นกันเยอะ เนี่ยก็ยามาฮ่าก็มีนะ
ครับ
นี่ยามาฮ่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ ญี่ปุ่นเลยยังเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่
ของญี่ปุ่นเขาก็ได้มาตรฐานเนาะ
ครับ
นี่นะครับ ก็มาเลือกชมกันได้นะฮะ นี่นะฮะ อยู่ที่ชั้นสี่เนาะ
ครับผม
ชั้นสี่นะฮะ เดี๋ยวอันนี้ นี่นะฮะ หรือจะเป็นกีตาร์โปร่งก็มีนะฮะเนี่ย สำหรับเพิ่งหัดเล่นเนาะ กีตาร์โฟล์กนี่โฟล์กกีตาร์โปร่ง หัดเล่น ราคาย่อมเยานะฮะ ไว้ฝึกซ้อมเนาะ นี่นะฮะ
สเปคดีๆ เดี๋ยวนี้ก็กีตาร์โปร่งราคาประมาณสักพันแปดก็มี
พันแปดก็มีนะฮะเล่นได้แล้วเนาะ
ถือว่าเล่นได้แล้วครับ
ก็คือเอาไปเรียนได้ละ
เล่นได้แล้วครับมี
ซ้อมได้เลย มีเยอะเลยนะฮะนี่
พร้อมเหล็กขันคอ มีกระเป๋าครับ
ลองลองดีดให้ดูสักตัวได้ไหมเอาเอาตัวไหนถูกสุดเลยอ่ะเราเราจะได้ดูเสียง
เอาถูกสุดเลยเหรอ
ที่
น่าจะยังไม่ได้ตั้งสาย
อ่าลองดูนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะให้พี่เขาลองให้ดูนะสุดคุณหนูหนูที่ เรียนเนาะ อันนี้เขาเช็คสายเฉยๆนะว่าเพี้ยนไหมจะได้ไม่ต้องตั้งสายนะฮะ
อ่าน่าจะต้องตั้งสายทุกตัว
นะ
<laughs> เพราะว่า
เราผ่อนสายไว้
ใช่เพราะสายกีตาร์เนี่ยถ้าเราตั้งไว้นานๆเนี่ยแล้วเจอความชื้นความร้อนเนี่ยมันโอกาสขึ้นสนิมค่อนข้างเยอะอ่าทางร้านเลยต้องผ่อนหย่อนสายไว้
ใช่ ฮะ ฮะ ผ่อนไว้นะฮะเป็นเป็นปกตินะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะลองเนี่ยก็จะตั้งตั้งสาย
ใช่ครับ ครับ
นะฮะจะเยอะเลยนะฮะ
เนี่ยถ้าพันแปดมีตัวนี้นะครับพี่เนี่ย
ไหน
เนี่ยฮะสีลายไม้
ไหนลองเอาขึ้นขึ้นมาตึ๊กจึ๊กไม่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 จำเป็นต้องเป็นอันนั้นก็ได้ลองฟังเสียงกลางวันมันลอง
อ่า
เนี่ยนะฮะเสียงใสเนาะ นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ
อ่า ใช่อ่าหย่อน
เนี่ยปิกอัพสวยด้วยนะฮะ
มีหย่อนสายไว้นะครับอ่า กันคองอกันขึ้นสนิมครับ
มีอันนี้มีเหล็กขันคอด้วยมีไหม
มีเหล็กขันคอมีกระเป๋ามีปิ๊กแถมให้
ราคาพันแปด
พันแปดพร้อมให้ทุกอย่างเลย
พันแปดนี่มีเหล็กขันคอแล้วฮะเดี๋ยวนี้
ครับผม <laughs> นี่ครับ
คอตรงใช่ไหมฮะ
อ่าคอตรงตั้งคอได้เลย
อ่านี่มีเหล็กมีเหล็กขันคอตั้งคอได้เลยนะจะเห็นว่างานสวยนะมี
อ่า
inlay
ครับ
เอ้ยมี binding
ครับ
เนี่ย binding
อ่า binding สวยเลย
นะฮะ binding รอบตัวเลยเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหนี่ พันแปดร้อยกว่าบาทเอง นะครับเดี๋ยวนี้โอเคเลยนะฮะ
<laughs> ครับผม
ก็สามารถซื้อซื้อไปเรียนได้เนาะแล้วถ้าเกิดเล่นเก่งค่อยขยับ
ขยับก็ได้ครับอ่าขยับขึ้น
เนาะค่อย ค่อยขยับไปเรื่อยๆอ่าอย่าขยับลงนะฮะต้องขยับขึ้นนะฮะ
อย่าขยับลงนะพี่ <laughs> อ่า
นี่นะฮะเยอะเลยนะฮะกีตาร์ไฟฟ้าเอ้ยอันนี้กีตาร์โปร่งไม่ใช่กีตาร์ไฟฟ้าเป็นอะคูสติกเนาะ
ใช่ครับ
หรือจะเป็นกีตาร์คลาสสิกก็มีเนาะ
คลาสสิกผมจะมีอยู่ตัวนี้ครับของแครอ
นี่คลาสสิกจะเห็นว่าคอใหญ่หน่อยนะ
อ่าคอใหญ่ครับจะเป็นสายเอ็นี
แล้วก็จะไม่ม เขาเรียกว่า inlay มีจุดว่างั้นเถอะ
อ่าครับส่วนมากจะอยู่ด้านบนของคอนี่ครับ
อ่าอยู่แค่ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวจะเป็นคอใหญ่ๆสำหรับเล่น
อ่า
picking เนาะเล่นเล่นอะไร
ครับ
finger ส่วนใหญ่คลาสสิกเขาจะเล่น
fingerstyle
finger เป็นสายเอ็น
ครับผม
เนี่ยข้อแตกต่างก็คือเป็นสายเอ็นนะฮะเนี่ยจะเห็นได้ว่าผูกอันนี้จะเป็นสายลวดเนี่ยจะเห็นเป็นหมุดๆอย่างเงี้ยจะเป็นสายลวดมีหัวแต่สายเอ็นเขาใช้ผูกเอา
ใช่ครับ อ่า ครับผม
นะแต่ว่าเสียงมันจะใสกว่านะไหนลองลองลองดีดสักหน่อยลองกรีด อ่านะสายเอ็นเสียงจะกังวานเนาะ
ครับผม
ก็เป็นคลาสสิก
ครับผม
นี่นะฮะ
สวยเลย
คลาสสิกก็มีก็คุณหนูหนูถ้าเกิดเริ่มเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้เรียนคลาสสิกกันเนาะจะได้รู้โน้ตรู้อะไร
ครับผม ใช่แล้วจับง่ายด้วยครับ
เนาะสายมันจะนิ่มเนาะ
อ่าสายมันนุ่มครับผม
จะไม่เหมือนไอ้สายลวดเนาะ
ครับ
แต่บางคนก็เรียน folk ไปเลยนะอย่างผมเริ่มเล่นผมเล่น folk เลย
ครับ
ผมมาถึงสิบสี่จุดไว้ก่อนเลยนะฮะ ไว้โซโล่ก่อนเลยมาถึงโซโล่ก่อนเลยไม่ต้องรู้แล้วคงคอร์ด พิณก็มีนะฮะ
จริงก็มีครับ
นี่นะฮะมีครบเลย
ครับ
แว๊บใครผ่านไปอีกแล้วโอ้โหแบบแหมมีรถซิ่งผ่านแป๊บแป๊บแป๊บสุดยอด
มีพิณสามสาย อ่าพิณ
อะคูเลเล่ก็มี
ตัวเลขก็มีครับ
นี่นะฮะ ก็มีหลายราคาเนาะ
ครับ
ก็มาชมกันได้เลยนะอยู่ที่ชั้นสี่นะฮะที่เซียร์รังสิตนะฮะ นี่นะฮะ ร้านเพื่อนซื้อขายสองนะฮะ วันนี้ก็พาชมทั่วร้านเลยนะฮะตั้งแต่เครื่องเสียงฝั่งนู้นนะฮะ
ครับ
ยันมาเครื่องดนตรีก็คือ backstage แล้วก็ onstage นะฮะ
ครับ
ตรงนี้ แล้วก็มีระดับคุณหนูๆก็ เริ่มหัดเรียนหัดเล่นก็มีเนาะแล้วก็บางคนเล่นนี้ไม่พอผู้ชายก็ขยับไปเล่นกีตาร์ไฟฟ้ามอต้นเล่นกีตาร์โปร่งฝึก ตอนจบมสามขยับขึ้นเหมือนการเรียนเลยขึ้นมสี่ไปเล่นกีตาร์ไฟฟ้าผมเห็นเยอะเลยเพื่อนลูกชายนะฮะ
ใช่
ตอนนี้ผ่านไปตอนขึ้นมปลายเจออย่างนู้นหมดเลยไฟฟ้าหมดเลย
ครับ ครับ
นะฮะจะขยับประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับก็มาชมกันได้นะฮะมีรับบัตรเครดิตนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะปักเออนำบัตรอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายนามบัตรให้เลยดีกว่า
อ่า
เนาะ
ครับโทษนะครับ
เผื่อใครสนใจเนาะโทรมาสอบถามก่อนได้เลย นะมีทุกอย่างนะฮะคีย์บงคีย์บอร์ดก่อนเข้ามาดู นี่นะฮะเดี๋ยวผมถ่ายนามบัตรให้นะฮะก็คือร้านเพื่อนซื้อขายสองนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้นะฮะใต้คลิปเนาะ ที่เซียร์รังสิตนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่ได้เลยนะฮะโซนข้างหน้าเนาะ
ครับผม
จะอยู่โซนหน้าห้างนะฮะชั้นสี่ติดกับแอมเวย์นะครับนี่ฮะอันนี้คือเบอร์โทร ก็โทรมาสอบถามก่อนได้
ได้ครับ
นะครับ เนี่ยขอบคุณมากครับ
ครับผม
อันนี้พี่พี่อะไรครับ
ผมชื่อเต็นท์ครับ
พี่เต็นท์
ครับ
อ่าเต็นท์ที่กลางตอนหน้าหนาว
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยตอนหน้าหนาวได้ไปเที่ยวนะฮะ
ครับ
ก็พาพี่เต็นท์ไปกางเต็นท์ด้วยเลยนะฮะ
ครับ
นี่นะครับเอาเอาเอากีตาร์ไปเล่นหน้าเต็นท์เนาะ
ครับ
โอ้โหแบบฟินเลยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่นะฮะ หนังสือก็มีนะ